เขาขี่แล้วละมือ แล้วเจ้าของเขาก็มาเจ็บมาไหว
เจ้าของยังบ่ไหวทีเลย ต้องเปิดแปลงเนาะ เปิดแปลงบ่ทั้งเนี่ย ทั้งนี้เปิดแปลงบ่
เดี๋ยวจากล่าที่หลังไถดันแล้วนะ ตั้งไว้แล้วนะ หินผู้เนี่ยอันตรายมันกัด
เนี่ย ดินว่างเนี่ยออกได้ป่ะพี่ พ่วงอะ แคบบ่
เอาไปดับเอาไปดับอยู่
เนี่ยเนี่ยวางเนี่ย
เบียด
ดูมีโตมีมีหลักสูตรมีอะไรไหม
ถนนบ่
เพื่อจะทำทางไปดันดงของเขา
รักมุดรักนะ
เฮ้ยเธอว่าถึง
โอ้ เอาอย่าง
ไม่มาป่ะเนี่ย โอ้แล้ว
<laughs> ลืมลืม
ขนาดไหน
ลืมข้าวลืมข้าว
มายังไง
มันเท่าหนาเลยมันมาเลย มาเลยมาเลยมาเลยต่ำ มันพอจะเรียบเราไปเดินหน้าตัวหลังเดินหน้าตัวหลังอยู่นั่นเลย มาคิวไปกลาง มีแต่หินนี่ เดี๋ยวแต่หินฝังหิน
เปิดแปลงทำทางครับ
เปิดที่ไหนก่อนเนี่ย
เปิดกลางซ้ายจอกลางเลย
รู้ว่าต่อไง
อ้อยไหมเขาว่า
โอ้ยไม่โอ้ยนี่ บ่บ่ซ้ำงามเลย
บ่ดีบ่นี่ ที่ตัดมาดีกว่านี่
ตัดของลุงมือนั่นโอ้ย
ไล่แล้วจักตัน
นี่ยังไงมันก็ได้เลยละสิบตัน
เนี่ยนะ
ตันสิบตัน
มันเป็นดินทรายเนาะ บ่ค่อยงาม
นี่มันดินมันไม่น่าเนี่ย มันมีต้นยืนสิดอก
อืม
พันกันนี่เป็นเขี้ยเลย
อ้อยในหน้านะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวบ่เห็นเงาดอก
<laughs>
แล้วปลายสิ โอ้ย โอ้ยเจ็ดไร่เลย ลอยกว่าตันอยู่ นี่ตัดโอ้ยรถตัดมันมักปวดแล้ว
เนี่ย
เลี้ยนเอาเลี้ยนเอาเลยนะ
สอบเลย
ว่ายันแต่ขี้หินเด้อ
เจ้าของแปลงแล้วมั้งเนี่ย เห็นมั้ง
มันคือเจ้าของอย่าง
โอ้ต้นยางแล้วมั้ง
อย่างของเจ้าของแปลง
เจ้าของแปลงบ่ครับ เจ้าของแปลงอ้อยบ่ อ๋อ โอ้เปิดแล้ว
ใช้เอามัน
นั่น
ใช้เอามัน
โอ้ยรถเพิ่นยางหัว
เนี่ยเขาเปิดเนาะไม่ใช่เปิดแล้วนะ
อืม เอ้ยกินข้าวมาหัน
เขามาแล้วรอบนึง
เพื่อที่หุ้มกันกลุ่มกันได้อยู่
เออแปลงทางก่อน
จ้ะแต่งเอา
เออ
มันก็สิยากแต่บางหันเรามั้ง
โอ้ตัดออกแล้ว มีด
เอาซ้ำนั่นนั่นวะ
มีดฟันแล้ว
ยางยางไผเลย
ฮะ
มีคนเที่ยวบ่
มันก็เที่ยวแน่อยู่แต่บ่หลายดอก
ให้เขาเอารถเอาอย่างนี้
เปิดข้างเปิดกลางนี่